สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อจ้ามากินนึ่งปลานำกันมานี่ย่ายนึ่งปลาจ้านึ่งปลาใส่ผักขมกับผักคะน้าทะเลแล้วก็มีอันผักกวางตุ้งพี่เพิ่นเอามาให้จ้ะพี่น้องนี่เป็นตาแซ่บป่ะจ้าก่อนจะทำงานจ้ะพี่น้องมากินข้าวกันตำแจวตำแจวปลาร้าคือบ้านเฮาจ้าพริกดิบขัวมาเด้อจ้าฝ่าวกินฝ่าวเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องจะถึงเวลาทำงานแล้วจ้ะพี่น้องซื้อปลาสดมาจากพี่น้อง พอดีไปเห็นปลาสดอยู่ในซุปเปอร์ ก็เลยซื้อมาหมักเกลือไว้จ้ะพี่น้อง คะน้าทะเลคะน้าทะเลจ้าอืมบ่รู้ว่าปลาหยังจ้ะไม่ค่อยได้เห็นสดๆดอกจ้ะพี่น้อง นอกจากร้านนอกนอกจากหมองเพิ่นจะตกปลามาหมองท่าเรือแหมส่วนมากในซุปเปอร์ย่าสิบ่ค่อยพ้อคือปลานิลบ้านเฮานี่แหมคือปลากระพงนำแซ่บๆเอามาแกงส้มคือสิแซ่บแล้วเห็นทีหลังจะเอามาแกงส้มจ้ะพี่น้อง อันนี้หนึ่งตอนเช้าไม่เฮ็ดงานนี่ฟ้าวๆหนึ่งแบบฟ้าวๆตอนเช้านี่สิบ่ค่อยมีเวลาไปได้แต่ตื่นตั้งแต่ตีห้าพุ่นพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวพอแฟนเพิ่นไปทำงานแต่เช้าจ้ะออกจากบ้านก็เจ็ดโมงสิบห้าแฟนเพิ่นขับรถไกลจ้ะพี่น้อง ไปทำงานแปดสิบแปดกิโลเกือบเก้าสิบไปจ้ะพี่น้อง เธอจะขับไปส่งย่ายหมองทำงานอีกประมาณเก้าสิบกิโลแล้วพี่น้องย่ายแฟนขับรถอ่ะ ขับรถไปกลับ แต่อยู่นี่เพิ่นก็ ขับไกลจังซี่จ้ะพี่น้องไปทำงาน อืมเผ็ดพริกเผ็ดดีขนาดเลยจ้ะ มาเด้อจ้า ผู้ใดที่เขามาอัน ถ้ายายบ่ได้ไปหาง่ายกะ กะรอนี่เด้อจ้ะเด้อ อยากจะบอกว่า บางคนน่ะเพิ่นเขามาหาเฮาเพิ่นก็ถ่ายเฮาไปหาเพิ่น บางทีมันก็ว่างบางทีมันก็บ่ว่างแต่พี่น้องถ้าว่างก็ไปเร็วจ้ะ เพราะเวลาไปเร็วเพราะว่าอันการแลกทรัพย์กันน่ะบางคนเพิ่นบ่ทันฮู้กฎเนาะจ้ะมันจะไป มันจะผิดกฎเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง ก็ต้องรอจักสามมื้อสี่มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งสิเนาะจ้ะเนาะ ผู้ใดย้ายเขาไปหาแล้วก็อย่าฝ่าวมาเด้อจ้ะเด้อต้องรอก่อน ก็เขาไปเบิ่งกฎเบิ่งหยังเพิ่นที่เพิ่นสอนจ้ะพี่น้องอาจารย์เสกสรรปั่น YouTube น่ะเพิ่นสอนดีๆจ้ะพี่น้องเขาไปเบิ่งเด้อ ไปถามเพิ่นเบิ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะ ความคิดของยายด้วยจ้ะยาย ความรู้สึกของยาย บ่ว่าคนอื่นสิเป็นจังไดยายก็บ่ฮู้ การการเขาไปหาเพิ่นน่ะก็บ่ต้องหวังว่าสิให้เพิ่นมาหาเฮาดอกจ้ะ ถ้ามีถ้าจริงใจกับผู้ใดนั่นเฮาก็สิได้สิความจริงใจกลับมาคือกลับมาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นก็จมเนาะจ้ะเขาไปเห็นบางคนเพิ่นจมว่า อัน เขาไปหาเพิ่นแล้วตั้งตั้งโดนก็บ่เห็นเพิ่นกลับมาเฮาก็จะคิดจังซั่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เฮาให้ความจริงใจจ้ะแต่คนผู้ใดก็ให้ความจริงใจเฮาก็สิได้ความจริงใจกลับมาจ้ะพี่น้อง ยายจะไม่เคยเบิ่งจะไม่เคยคิดแบบนั้นเลยจ้ะพี่น้อง ยายไปเบิ่งของไผเนี่ยยายบ่เคยข้ามโฆษณาของเพิ่นเลยจ้ะพี่น้อง สิมีคนติดตามเป็น เป็นแสน หรือเป็นหมื่น มันก็บ่มีประโยชน์อิหยังหรอกจ้ะพี่น้องถ้าบ่มีคนเบิ่งอ่ะ มีคนติดตามหลายปานใดก็สร้างจ้ะพี่น้อง คนเฮาจิตใจมันก็ต่างกันเนาะจ้ะเนาะต่างความคิดจ้ะแต่ยายบ่ได้คิดจังซั่นเขาไปหาไผเราบ่ได้หวังว่าผู้ใดสิเข้ามาหาเลยจ้ะพี่น้อง แค่เพิ่นเห็นคอมเมนต์เฮาเพิ่นตอบเพิ่นทัก เพิ่นตอบรับคอมเมนต์เฮาก็ดีใจแล้วจ้ะ อีกอย่างหนึ่ง YouTube เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้จาก เงินจากโฆษณาน่ะจ้ะมาให้หมู่เฮาเฮ็ด YouTube เพิ่นก็ได้เงินจากการโปรโมตคือกันจ้ะพี่น้อง YouTube เฮาก็ต้องช่วยเพิ่น ดูโฆษณาคือกันจ้ะ แต่ก่อนยายก็บ่รู้เดะว่าเป็นจั่งซี้ เขาแต่บ่ทันได้มีช่องเป็นของเจ้าของแต่บ่ทันได้ศึกษาเรื่อง เรื่อง YouTube จ้ะ โฆษณาขึ้นมานี่ยายสิกดข้ามข้ามข้ามแต่ก่อนบ่รู้ ตอนนี้รู้แล้วจ้ะ มันก็ต้องซ่าแน่เจ้าพี่น้องเนาะ คลิปหนึ่งคอมเมนต์ก็ ก็หลายเติบอยู่จ้ะบางบางคลิปก็สามสิบสี่สิบ เฮาสิเปิดเข้าไปเบิ่ง ทุกคนมื้อหนึ่งหรือสองมื้อมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องมันก็ต้องค่อยๆไปเนาะจ้ะเนาะ ยายมีสองมายายก็ยังเฮ็ดหยังบ่ทันได้ฮู้เรื่องปานใดพี่น้อง เอาเพลงดนตรีใส่ก็ยังบ่ทันได้เป็นเพราะว่าอืม ไปฟังเพิ่นว่าลังอัน นอกจากเพลงใน YouTube นะที่เพิ่นให้ฟรีนะพี่น้องคันไปใส่แอปอันอื่นมันสิผิด ผิด อัน หยังเกาะ ผิดลิขสิทธิ์นะจ้ะพี่น้อง มันจะติดลิขสิทธิ์นะดนตรียายก็ทันฮู้หรือว่าเอา มาจากไสสิไปศึกษาเบิ่งคือกันล่ะจ้ะ ยายบ่บ่บ่เก่งใส่ก็ใส่มือถือจ้ะ บ่ได้ใส่คอม คลิปนี้เดี๋ยวซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อที่มันกันยากแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาติดตามที่เข้ามาเบิ่งให้ยายเนาะจ้ะเนาะขอบคุณอีหลีจ้ะขอบคุณจากความจริงใจจ้ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องสุขสุขคนอันประสบความสำเร็จด้วยจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ